สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ วีตอนแรกอะ่ะคือแบบใจหายมากเพราะว่าฝนตกนะคะ ตอนนี้มีแสงสว่างมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นแบบแสงประมาณนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ส้มมากไม่ได้แบบฟ้ามากนะคะ คือบางคลิปถ่ายตอนเช้าก็จะเป็น feel ฟ้าแบบว่าแบบบ่ายๆก็จะเป็นส้มๆแต่วันนี้ก็คือแบบ ออกแสงขาวๆนะคะ วันนี้ เล็บเยินไวมากนะคะ เดือนนี้ <laughs> อาจจะพักทำเล็บแล้วก็ไปทาเองนะคะ สักเดือนหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่บ่นนะคะ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ ก็คือเมื่อช่วง 11 11 ที่ผ่านมานะคะ เราไปซื้อนี้ใน Shopee มันลดเหลือ 50 บาท ค่าส่ง 20 สิริรวม 70 บาท ใครไม่เอาอ่ะ ฉันเอานะคะ แต่รุ่นนี้มันเก่าแล้วนะ มันฮิตมากนะคะ ในหมู่บล็อกเกอร์ราวๆ 5-6 ปีที่แล้วนะคะทุกคน คือแบบตามหลายคนมากนะคะ พี่ลิกะ เอมี่กิติยา แล้วก็พี่ฟ้าอริฟ้านะคะ พี่ฟ้าใสก็คือดูหมดนะคะ แล้วคือเครื่องสำอางช่วงนั้นนะมันฮิตเป็นแบรนด์ Sivanna Color เว้ย แล้วก็เป็น ODBO มั้ง เพราะว่าแบบราคามันถูกนะคะ แล้วก็สีมันสวย ก็คือแบบ คิดหนักมากนะคะ แกแบบกว่าฉันจะซื้อมาเนี่ย เนื่องจากว่าขอบ่นก่อนเดี๋ยวค่ะ signature นะคะ แต่ใครสำคัญข้ามก่อนนะ แต่ขอบ่นก่อน โอเค ถ้าทุกคนย้อนกลับไปตอนเราแต่งหน้าใหม่ๆ ก็ใช้ Sivanna เหมือนกัน แต่เป็นคนละคอลเลกชันนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้นั้นเราได้กลั้นใจนะคะ ซื้อที่ทาตา Flower Doll มาแบบคิดเป็นปีมาอุ๊ยซื้อสีอะไรดีเนาะ คือเรารู้อยู่แก่ใจว่าปกติเป็นคนแต่งแนว natural look นะคะ ก็คือลุคประมาณนี้ แต่ว่า เราก็จะมีความคิดที่ว่า เอ๊ะ ถ้าซื้อสีธรรมดามา จะซื้อทำไมอะอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อสีฟ้ามาแก เหมือนจะคิดดีแล้ว แต่ฉันยังคิดไม่ดีหรอก ฉันก็แค่หลอกตัวเองว่า โอ้ จริงๆ ฉันคิดดีแล้ว ฉันจะใช้สีฟ้าทุกวัน พอใช้จริงๆ เท่านั้นแหละทุกคน น่าสงสารมาก สงสารตัวเอง สงสารคนดูนะคะทุกคน คือแบบแต่งออกมาได้แบบไม่สวย มันไม่เข้าอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยยกให้แม่แฟนไป ซึ่งแม่แฟนแต่งออกมาดูสวยมาก แกก็ยอมอะ แม่เอาไปเลยอะค่ะ แต่ทีเนี้ยเราต้องทำงานฝึกงานนะคะ เราก็อยากให้ลุคมันมีความเต็มมากขึ้นนะคะ เราก็เลยเอ๊ะอยากแบบได้พาเลตตาจังเลย เราก็เลยไป search มานะคะ แล้วเฮ้ยสีนี้ประมาณนี้ดีนะ คือ หลักการก็คือเอาจากที่เราเคยบอกแล้วก็แชร์ทุกคนนั่นแหละค่ะ <laughs> ว่าแบบมีหลักการอะไรบ้าง ก็คือแบบต้องไม่หลอกตัวเองแล้วนะคะ แล้วต้องแบบ ต้องคิดจริงๆว่าเฮ้ยมันได้ใช้จริงหรือเปล่านะคะ เลยนะคะ ขอโทษที เพิ่งกินหมูปิ้งมา ตัวเร็ดมาก โอเค ซึ่งเราเลือกเป็นเบอร์ 5 นะคะ มันชื่อว่า Makeup Studio Deluxe Eyeshadow นะคะเป็น Sivanna Color นั่นเอง ซึ่งทำไมถึงเรื่องนี้สีมันดูอึมครึมจังเลย มันดู basic ไปเปล่าอ่ะพี่ อะไรเงี้ย คือหลายๆคนเขาก็จะมองข้ามอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แต่เรารู้สึกว่ามันกลับเป็นสีที่น่าจะได้ใช้ได้บ่อย ทุกคนดูนะ มันไล่ตั้งแต่เข้มไปสว่างเลยเว้ย อันนี้อย่างโซนนี้มันจะเป็นแนวแบบnatural look นะคะ พอตรงนี้ก็คือแบบเริ่มเต็มแล้วเริ่มแบบ glam นิดหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเริ่มหนักแล้วเริ่มแฟนซีก็ได้เริ่มแบบดุๆก็ได้นะคะอย่างเงี้ยคือแบบใจร้ายไปใจดีนะคะทุกคนส่วนตัวนี้เป็นคนตรงกลาง หลักการอะไรวะ ช่างมันเถอะ นี่นะคะ เราก็จะมา test คือจะไม่ได้ test ทุกสีนะคะ แต่เราจะมาแบบแต่งเป็นโทนกลางๆกับอ่อนๆนะคะ แบบผสมกันขอคิดดูก่อนนะคะ มันคือศิลปะคือการผสม คือไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้นนะทุกคน อ๋อ นึกว่ามีของมาส่งนะคะ เพราะว่าสั่งสร้อยคอไว้ ถ้าเสื้อผ้าแปลกๆขออภัยนะคะ นี่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่ฉันเพิ่งซื้อมาครั้งเดียวแล้วไปซัก แต่ทุกคนดูนะ อีกระดุมตรงเนี้ย มันไม่ใช่แค่หลุดนะ มันแตกแล้วก็หักไปเลยเว้ย อนาถามาก คือฉันซื้อเพราะกระดุมนะแต่นี่แต่แบบน้องหายไป ส่วนตรงนี้ก็คือไปเหมือนกันนะคะ เลยกลายเป็นแบบนี้นะทุกคน อาจจะไปหากระดุมอื่นมาใส่แทน อาจจะไม่ใช่หัวใจแต่ว่าน่าจะแทนกันได้ นะคะ ขออนุญาตแบบชำแหละก่อนนะ แต่จะแกะยังไงก่อนนะคะ แกะทางไหนดีล่ะ เป็นคนห่วงแพ็กเกจอะ ไม่อยากแกะเลยอะ แบบกลัวน้องพัง แล้วเล็บก็คือสั้นด้วยนะ แกช่วยด้วย ฉันจะแกะยังไงอะเธอ มันแน่นมากเลยอะ อันนี้อุตส่าห์แบบ เอาตรงซีลออกแล้วนะคะ ตรงนี้เหรอ หรือว่ามันจำเป็นต้องขาดอะทุกคน คือเป็นคนที่ถนอมมากๆเลยอะ เนี่ยเล็บเข้าไปได้แต่แบบแกะไม่ได้อะ งงมาก I'm sorry my girl my girls โอ้ มันเป็นแบบเนี้ย แล้วทำยังไงดีอะ เอากรรไกรมาแงะนะคะ ขออภัย คือจริงๆแล้วเราควรแกะเลยแต่ว่า มันไม่ได้อะทุกคน ขออภัยนะคะ ด้านไหนดีล่ะ อันนี้ดีกว่า ตรงนี้มันหลวมกว่า นี่ไง แงะได้แล้ว ฟึบ แบบนี้ มันก็ไม่ขาดด้วย แล้วก็ออกมาด้วยนะคะ ว้าย ขออภัยนะคะ อุ๊ย อึบ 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 ประมาณนี้ เนี่ย ต้องไปซ่อมน้องนะคะ อึบ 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 องศาประมาณนี้นะคะ กำลังดี อ่ะ มาค่ะ เรามาลองกันเลยนะคะทุกคน เรา อ๋อ ซีอีกครั้งเหรอ หรือไง งง เบอร์5นะจ๊ะ เบอร์5 ใครอยากซื้อตามนะคะ ทุกคนก็ search ชื่อรุ่นไปนะคะ แต่จริง Sivanna มันมีหลายรุ่นมากนะคะ เอาเลือกตามที่ชอบก็ได้ ไม่ต้องเป็นอันนี้ก็ได้นะ แต่แบบแค่จะมาให้ดูว่ารุ่นนี้มันดีไหมนะคะ นี่ เงาวับอลังการมาก แล้วคือเราได้ยินเสียงแกะๆ เราคิดว่าน่าจะเป็นแปรงปะ เมื่อก่อนมันฮิตแปรงมาก นั่นไง นั่นไงจ้าแม่ เขามีแปรงมาให้ด้วยนะคะ มันจะเป็นแบบหัวกลมแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบแปรงๆแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งมันแบบ เฮ้ย มันสัมผัสนุ่มนะคะ ดีอยู่ แต่เราจะไม่ใช้มันหรอกนะคะ เจ้าของแบรนด์เขางงว่าหนู ทำอะไรของหนูนะคะ โอเคเราจะมาโทนกลางๆนะคะ จะไม่ได้แบบแต่งดำมากนะคะ ทุกคนแต่ทุกคนจะได้เห็นการใช้แน่นอน เพราะว่าคือซื้อมาใช้จริงๆนะคะ ก็คือ no spon ก็คือแบบ ซื้อมาเพื่อใช้จริงๆอะทุกคนจะได้เห็นนะคะ แล้วเป็นคนที่เครื่องสำอางที่ซื้อบ่อยไม่บ่อยเลยแบบ ไม่บ่อยก็คือจะมีที่เขียนคิ้ว แล้วก็ที่ทาตานี่แหละค่ะ โอเคเราจะมาเริ่มจากอะไรดี เริ่มจากสีขาวนะคะ สีตรงนี้ อันนี้เห็นไหมครีมครีมนะคะ เนื้อผิดโอ้ สีติดดีนะเนี่ย แต่ ขาวจัง โอเค ประมาณนี้มันก็จะไม่มีสีอะไรมากนะคะ ดูเป็นธรรมชาติอันนี้คือปัดมาสคาร่านะคะ แต่ปัดนิดนึง เออตามันดูใจดีขึ้นนะ ดูเป็นนางฟ้า ข้างนี้ก็คือคนปกติ อันนี้เป็นนางฟ้า ทาสีนี้ไปนะคะ คือจิ้มจิ้มเลย แล้วก็ แต่งแบบบ้านๆเลยจ้า ทาไปเลยทั้งตออย่างงี้อึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็คือแต่งไม่เก่งนะคะ คือแต่งเอา feel แต่งสนุกสนุก เอาจริงนะสองสีเนี้ยเป็น Victoria's Secret ได้เลยอะแบบสีเนื้อนี้แล้วก็แบบสีวิงเนี่ยเออ แต่ไม่เป็นไรเราจะไม่เอานะคะ วันนี้เราจะเป็นคนแบบน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็จะแตะสีน้ำตาลแบบอ่อนๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มา น้ำตาลอ่อนตรงนี้นะคะ จิ้มไปเลย อาจจะเลอะแหละ เรารู้สึกว่าเขาก็มีฝุ่นๆมีเป็น fall out นะตามราคาเนาะ แล้วก็คัดเบ้าเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ให้มันแล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งๆ แต่งหน้าไม่เก่งนะคะ ขออภัยจริงๆ ถ้าน้องคาดหวังให้พี่มาสอนนะ พี่สอนไม่ได้จ้ะ เนี่ย ก็จะดูเป็นแบบธรรมชาติขึ้นนะคะ อ่ะ เริ่มมีตาลึกแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เป็น shimmer นะ สี matte มีแค่สองสีเองนะทุกคน ที่เหลือเป็น shimmer เล็กๆ โอเค มันก็จะได้เป็นลุคธรรมชาติแบบนี้ แต่เราจะเพิ่ม glitter อีก ซึ่งสีมีหลายแบบโทนมากแม่ เดี๋ยวติดทอง เดี๋ยวติดเขียวนะคะ มีสีเขียวๆด้วยก็คือสีสนุกนะคะ ทุกคนเห็นไหมเขียวขี้ม้าเห็นไหม อ่ะ สีอะไรดีนะ สีอันนี้จะ สีใกล้เคียงมากแต่นี้ติดเหลืองกว่า นี่ติดเหลืองนิดนึง มันแบบ งงนะคะ สีมีความคล้ายกันแต่มันมีความต่างนะเว้ย งั้นเอาวันนี้ละกันนะ เพราะว่ามันใกล้เคียงนะ เหมือนเขาคิดมาดีแล้วว่าสีมันอยู่ตรงนี้นะอ่ะ มาเป็นโอ้ สีทองพระมาก โอ้ทุกคนสีแบบ ชัดมาก อาจจะไม่ได้แบบเท่า glitter นะคะ อาจต้องซื้อแยกแต่ว่ามันเป็นความแบบเงาเงาแบบกำลังดีอะทุกคนอะ ทาไปที่หัวตาแบบนี้ โอเค ทุกคนอาจจะไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เพราะว่า <laughs> เป็นคนแต่งตาน้อยจริงๆ เห็นไหม ก็คือวันหนึ่งใช้ 3-4 สีนะคะ แบบมากสุดคือ 5 สีอะ ให้ดูใกล้ๆนะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือสีมันดูแบบติดดีนะคะ แล้วก็แบบสีชัดด้วยนะ pigment ก็ดีเห็นไหม ขนาดจิ้มที่ตาไปแล้วมันยังมีติดเหลือที่นิ้วอะแล้วพอแบบออกมาเนี่ยเห็นไหม สีแบบเหลือบเหลือบเห็นไหมเห็นไหมมันเหลือบมันแบบแน่นมากนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองจังเลยอะแบบมันดีมากนะคะ มันจะมีรุ่นหนึ่งเป็นดินน้ำมันเว้ยแต่อันนั้นจะแบบเป็น shimmer ที่จะเป็น glitter อยู่แล้ว อันนั้นก็ดีนะคะ ใครชอบตาวิงวิงอะดีมากแต่หมดอายุไปแล้วเนาะ it's gone ไปแล้วนะคะทุกคน อ่ะ แต่ว่าแพ็กเกจเราคิดว่าฝามีโอกาสแตกหรือหลุดนะคะ เพราะงั้น ทำใจไว้ก็ดีเนาะ พอยังเอ่ย พอยังเอ่ย เราเอาสีขาวด้วยแล้วกันนะคะ เราจะมาแบบลองลง จิ้มนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็จะมาลงตรงนี้ โอ้ ทุกคนมันใช้แทนไฮไลท์ได้เลยไหมอ่ะ เดี๋ยวลองซิสีขาวนะคะ สีขาว สีขาวนี้นะคะ ทุกคนสีขาวนี้ นี่โอ้ทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ขาวนี้ขาวนี้นะคะ อ่ะ มาแตะ ปกติใช้ที่ปัดแก้ม ODBO อ่ะ โอ้ เฮ้ยทุกคนชีวิต มันคือการ adaptation ทุกคน พะเพรามีจมูกแล้วค่ะ <laughs> เอาอีกนะคะ เอาอีก เออ วิกตอเรียหรือไม่ ไม่ใช่ อันนี้ อะไรไม่รู้ ขอดูกระจกนะคะ คือแบบในกล้องกับกระจกมัน เฮ้ยแกของจริงมันสวยอะรู้สึกภาคภูมิใจมากทั้งที่แบบ ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรเลยอะแต่แบบ ชอบตาลุควันนี้มันเน้นไปที่แบบข้างหน้าตรงนี้แล้วตรงหางมันไม่ได้เน้นแต่ว่าเฮ้ยมันดูดีนะ ในราคาแบบทั้งสิริรวมค่าส่ง 70 บาท แล้วตรง จมูกอะ อาจจะโป๊ะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็ นะ มันเป็นอายแชโดมันไม่ใช่เป็นอายแชโดว์อะแล้วมันไม่ได้แบบ ละเอียดเท่ากับ shimmer คือมองตรงนี้มันโป๊ะเว้ย แต่ว่าในกล้องอะ ได้อยู่แล้วคงไม่มีใครมาจ่อตาแบบนี้หรอกเนาะเฮ้ย ทุกคน ฉันภาคภูมิใจกับการเลือกอายแชโดว์ครั้งนี้มาก และฉันจะไม่ก้าวพลาดอีกแล้วนะคะ สีแฟนซีมันก็ดีแต่ว่า ฉันคิดน้อยไปนะคะ โอเค นี่ค่ะทุกคนก็ขอฝากเอาไว้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อน้องนะคะ ไปดูในแอปส้มได้เลย หรือว่าร้านค้าทั่วไปนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีดีแค่รุ่นนี้นะคะ รุ่นอื่นๆของเขาก็มี แต่รุ่นนี้สีนี้อะไรแบบเนี้ย ฉัน recommend จริงๆ เพราะว่าทุกคนก็ดูเอาเองละกันนะว่ามันยังไงนะคะ มันยังไง ยังไง ยังไง โอเคค่ะทุกคนต้องขอจบคลิปรีวิวสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน ถ้าชอบนะคะ ก็สามารถแบบว่ามาคอมเมนต์มาพูดคุยหรือว่ามาแนะนำรุ่นอื่นได้นะคะ เพราะว่าเรานี่ก็ชอบเครื่องสำอางนะคะ คืออาจจะแต่งไม่เก่ง แต่เราชอบเมคอัพมากเลยค่ะทุกคน โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ